อ้าว
โอ้ no no ไปโดนตัวไหนมาเล่นโอเวอร์แบบเนี้ย
อ้าว มาค่ะ โอเวอร์
บอกเลยเห็นและเพลียลูกเสือนะเขาไม่รู้ดีถ้ามัวพวกยาก็แย่ดีสภาพ
อ่ะ อ่ะ คุณพีท
อย่าหาทำสเกลยุคเนี้ยคือ
คุณจะยอมแพ้ใช่ไหมคะ
anti-drug
อ่ะอ่ะ
เสพแล้วไม่แค่บอกเลยไม่ต้อง ใครเฟี้ยวแบบชวนและป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ว่าไม่ว่าไม่ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่อาบไม่พี
สุดยอด
พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ
เรียกว่าเกาหลีเกาใจ
เสียชีพได้อย่าเสียสัตว์แต่ก้อนเสียงดังอะฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยาไม่เล่นยาไม่เล่นยา
มินิมอลมินิใจ
เคว้งยิงพวกยาอียาบ้าเฮโรอีนกัญชาโรงหนังไอสเก็ตอย่าเสียสาวอย่าเคเซโนสี่คูณร้อยเทอร์โบไม่ว่าน้ำหรือเม็ดพวกเราเรามาชุมนุมพอแล้วกับเรื่องมั่วสุมไม่เอามันตะคาและเสพให้รีบบอกปฏิเสธหลังเรียนยังดีกว่าของยาเพลอเขาเส้นโอเวอร์โดสขึ้นมาชีพจรเลยได้รับสนิท แบบว่าเตรียมตัวสู้คิดชูนิ้วขึ้นปฏิญาณตนพวกเราจะไม่ตกในวังวนและยอมเป็นทาส ไอ้พวกยาเสพติด
สเกลยุคเนี้ยคือ anti-drug เสพแล้วไม่แค่บอกเลยไม่ต้อง ใครเฟี้ยวแบบชวนและป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ว่าไม่ว่าไม่ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่อาบไม่พี พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ
สุดยอด
เสียชีพได้อย่าเสียสัตว์แต่ก้นเสียงดังอะฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยาไม่เล่นยาไม่เล่นยา
โอ้โห แปลอักษรแปลแถวแปลแถว สุดยอด มา เฮอร์เรอแดน คุณพีทลองกระโดดสิคะอ่ะ
สเกลยุคเนี้ยคือ anti-drug เสพแล้วไม่แค่บอกเลยไม่ต้อง
จ้ะ
ใครเฟี้ยวแบบชวนและป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ว่าไม่ว่าไม่ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่อาบไม่พี
สุดยอด
พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ เสียชีพได้อย่าเสี ยาศาสตร์แต่ก้นเสียงดังอะฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยา ไม่เล่นยา ไม่เล่นยา
โอ้โห
คือนิ่ง <laughs> แบบว่านิ่งให้แปลขบวนนะคะ
โอ้เพลงความหมายดีนะคุณน้องฝนเนาะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เอาอารมณ์เรายังไม่จบเลยนะคะ เราจะเป็นอะไรยูนิโค
โอ้
ยูนิโคเหรอคะ คุณพีทเป็น
งัวนะ <laughs> ผมว่างัวนะไม่ใช่มานะยูนิโค
คุณพีทจะเป็นงัว